สถานีรถไฟบางซื่อ ได้รับการเปลี่ยนชื่อสถานีให้เป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตร ผมเห็นข่าวนี้ผมก็ยังรู้สึกเอ๊ะ บอกว่าเป็นชื่อพระราชทานของรัชกาลที่สิบ หรือว่ารัชกาลที่สิบ ไม่รู้ว่าชื่ออภิวัตรนี่แปลว่าอะไร และใครเป็นคนใช้คนแรก จะบอกว่าท่านนิยมชมชอบ ผมว่ามันไม่น่าจะใช่นะ ท่านไม่รู้เรื่องหรือไงเนี่ยเพราะ เที่ยวไปขุดบุตรคณะราษฎรหายอุ้มอนุสาวรีย์ ปราบกบฏหาย แต่ดันเอาชื่อ ของ ที่ท่านปรีดีเรียกคือการปฏิวัติปฏิวัติสองสี่เจ็ดห้ามาเป็นชื่อสถานี กลางบางซื่อ ความเห็นผมตรงกับอาจารย์สมศักดิ์เลยครับ อาจารย์สมศักดิ์บอกว่าคำว่าอภิวัตรปรีดีเขาใช้เขาแปลมาจาก revolution วชิราลงกรณ์เอามั่งแฮะ เออแปลกดีเหมือนกันนะ วันนี้เรามีข่าวจะเรียกว่าควันหลง หรือควันลม ลมควันนะนะ แต่ผมเข้าใจว่าควันลมครับเพราะว่าเรื่องศาลรัฐธรรมนูญตัดสินนี่ยังไม่ใช่ควันหลงเพิ่งสดๆใหม่ๆแต่มีข่าวควันลม อาจารย์จรัญครับเปิดข่าวนี้มีคนเอาไปเผยแพร่เยอะเลย อาจารย์จรัญ ดิษฐาพิชัยเป็นคนหนึ่งนะครับผู้ลี้ภัยอยู่ที่ฝรั่งเศสที่มีสายข่าว หลายสาย เพราะว่าท่านเคยเป็นทำงานด้านสิทธิมนุษยชนเป็นกรรมการสิทธิมนุษยชนชุดแรกนะครับของประเทศไทย อาจารย์จรัญบอกแหล่งข่าวบอกว่า นายนุรักษ์มาปราณีต องคมนตรี อดีตประธานศาลรัฐธรรมนูญ ที่กษัตริย์แต่งตั้งให้เป็นองคมนตรีนะครับ และนายจรัญภักดีธนากุล อดีตผู้พิพากษาศาลนี้ เป็นคนมาติวเข้มให้ผู้พิพากษาศาลรัฐธรรมนูญมีมติปล่อยประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปครับ ผมมี ผมวิเคราะห์ ว่าหกต่อสามที่บอกกับท่านมาหลายสัปดาห์แล้ว ก่อนที่จะถึงวันที่สามสิบว่า เป็น คำสั่งอุ้มจากวัง อาจารย์จรัญให้ข้อมูลเข้าไปอีกบอกว่า คนที่รับคำสั่งมาและมาติวศาลรัฐธรรมนูญให้ออกมาเช่นนี้เนี่ย คือนุรักษ์มาปานีตเป็นองคมนตรีครับ และก็นายจรัญภักดีธนากุลไม่ได้เป็นองคมนตรีก็จริงแต่เป็นศาลที่รับใช้วังเต็มๆตั้งแต่ รัฐประหารปีสี่เก้า รวมตลอดถึงตอนพันธมิตร ชุมนุมและก็กลุ่มกปปสชุมนุมจรัญก็ออกมาช่วยเหลือ แล้วจากกรณีงานนี้ นายจรัญภักดีธนากุลก็ออกมาส่งสัญญาณเรื่องศาลรัฐธรรมนูญจะต้องตัดสินยังไง มาแล้วนะครับอ้าวรับฟังไว้ก่อน อาจารย์จรัญยังบอกอีกครับว่า ความจริงวันนี้ เวลาคนเราสู้กัน เหตุผลลึกสุดทำทุกอย่างเพื่อชัยชนะแพ้ไม่ได้ เอาแน่นอนครับนี่คือการต่อสู้ทางการเมืองที่อาจารย์ยึดกุมอยู่นะครับ การตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญบ่ายนี้ก็ไม่พ้นกฎเกณฑ์ดังกล่าว ให้ประยุทธ์หลุดเท่ากับฝ่ายกูแพ้ ฝ่ายกูในที่นี้หมายถึงใครครับอาจารย์จรัญ ต้องรอดเท่านั้นกูจึงจะชนะน่าจะหมายกูนี่หมายถึงฝ่ายประยุทธ์นี่ไงหรือฝ่ายผู้สนับสนุนประยุทธ์ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญให้ประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปแสดงว่า รอสิบและชนชั้นนำไม่ยอมแพ้ฝ่ายประชาธิปไตย แม่อาจารย์จรัญขมวดไม่ต้องตีความแล้ว ก็เท่านี้ละ สู้ต่อไปแพ้สู้ใหม่จนชัยได้มาอาจารย์จรัญฟันธง มีข่าวควันลม อีก ท่านหนึ่ง คือคุณธนพลอิ๋วสกุล คุณธนพล ซึ่งเป็นบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ฟ้าเดียวกันซึ่งวันนี้มีข่าวดีจะมารายงานให้ท่านทราบเป็นกำลังใจให้กับคุณธนพลด้วยครับ คุณธนพลได้โพสต์ใน เฟซบุ๊ก ของท่านส่งข่าวมาเป็นระยะระยะผมก็ตรวจสอบข่าวจากท่าน เมื่อได้ข่าวจากท่านก็มาตรวจสอบกับข่าว ส่วนอีกสายหนึ่ง ก็ หลายข่าวครับข้อมูลตรงกัน คุณธนพลบอกชนชั้นนำไทยกระจอกขนาดไหน ท่านไม่ได้บอกว่าใครนะครับเพราะท่านอยู่ในประเทศท่านใช้คำว่าชนชั้นนำไทยกระจอกขนาดไหน ดูได้จากการที่ประยุทธ์จันทร์โอชาผู้นำที่บ้าบ้าบอบอ กลายเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดของพวกเขา ใครครับที่เลือกคุณประยุทธ์ ดังนั้นท่านคิดเอาเองนะครับคุณธนพลบอกว่าชนชั้นนำไทยกระจอกขนาดไหนเลือกคนบ้าๆบอๆอย่างประยุทธ์มาเป็นเอ่อเป็นคนที่ตัวเลือกที่ดีที่สุด จนต้องทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาคนอย่างประยุทธ์ไว้ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี คุณธนพลยังให้ความเห็นอีกนะครับต่อไปอีกชุดหนึ่งว่า ตราบใดที่แกนนำม็อบไล่ประยุทธ์ยังเป็นจตุพร พรหมพันธ์ ร่วมกับทนายนกเขานิติธรล้ำเหลือ คุณธนพลบอกว่าร้อยบาทเอาขี้หมากองเดียวไม่มีทางปลุกขึ้นหรอกครับ อันนี้ก็เป็นความเห็นคุณธนพลแต่สำหรับผมก็อยากจะให้พี่น้อง ประสานแนวร่วมครับ เรื่องการนำของกลุ่มหลอมรวมของ คุณจตุพรนั้น แม้ว่าเราจะมีความเห็นต่อคุณจตุพร แต่ในเป้าหมายไล่ประยุทธ์ด้วยกันนี่ประสานกันครับ แต่แน่นอนครับ กลุ่มมวลชนจะให้คุณจตุพรมาเป็นคนนำหรือไม่นั่นเป็นสิทธิของประชาชนที่จะพิจารณา แต่ว่าเมื่อคุณจตุพรกับคุณนกเขาจะนำมวลชนในกลุ่มของเขาไปชนกับประยุทธ์ ก็ว่าไปเลยครับ เราถือว่าเป้าหมายร่วม แสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างในช่วงนี้ อันนี้เป็นความเห็นของผมแต่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะนะครับกับแนวร่วมบางคนที่มีประวัติที่เราไม่วางใจ ก็ต้องมีความระมัดระวังด้วย อีกข่าวหนึ่งที่คุณ ธนพล บอกมา ซึ่งผมก็ได้รับสายข่าวอีกสายหนึ่งเหมือนกันว่า เป็นไปได้ว่าประยุทธ์อาจจะจบข่าวตอนที่ประชุมเอเปกเสร็จครับ เสีย อาจจะเมเนจอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ เอ่อ อาจจะเปลี่ยนตัวประยุทธ์ ไปดำรงตำแหน่งองคมนตรี แต่ผมยังไม่กล้ายืนยันข่าวนี้ เพียงแต่ว่าแหล่งข่าวบอกมาและการวิเคราะห์ อย่างที่ผมเรียนแล้วครับว่าเสียก็รู้สภาพของประยุทธ์ว่ามันหมด มันหมดน้ำยางแล้วถ้าเป็นต้นยางก็กรีดยางไม่ออกแล้วประชาชนไม่เอาแล้ว แต่มีบางสิ่งบางอย่าง ที่เสียต้องทำ อย่างที่หนึ่งที่ อาจารย์จรัญพูดนะใช่ครับ คือ เขาไม่เอาประชาธิปไตย และเขาจะแพ้ไม่ได้ ดังนั้นเขาอาจจะ manage ไม่เอาประยุทธ์ก็จริงแต่เขาต้องหาตัวใหม่มาใส่แทน แต่วันนี้เขาเล็งแล้วตัวใหม่ที่อยู่ในสภานี่เขาอาจจะไม่พอใจเลยก็ได้เหมือนกัน ดังนั้นคุณธนพลให้ข้อมูลนี้มาน่าสนใจครับ ฟันธงคุณธนพลใช้คำว่าฟันธงเลยนะ สามสิบกันยาประยุทธ์รอดได้ไปต่อด้วยคะแนนหกต่อสาม เริ่มนับอายุนายกหกเมษายนหกสิบจะยุบสภาหลังเอเปกอ่าไอ้ตรงนี้แหละก็น่าสนใจนะครับ ไม่ได้เป็นนายกหลังเลือกตั้ง จะไปดำรงตำแหน่งองคมนตรีหลังจากนั้น ผมวิเคราะห์มาหลายทีแล้วว่าประยุทธ์ มันจะต้องหาทางลง หลบกระแสเพราะมันคดี แผลข้างหลังนี่เวอะหวะไปหมดแล้ว จากการสังหารประชาชน ที่ราชประสงค์คดีทุจริตหลายคดี ดังนั้น ประยุทธ์มันจะหลบฉากออกไปทางไหนได้นอกจากทางเดียวเท่านั้น คือ ต้องให้เสีย ช่วยเอาไปเป็นองคมนตรีเพื่อจะคุ้มครอง แต่เสียก็ต้องเน่าไว้ด้วยนะ เพราะว่าประยุทธ์เนี่ย มันปาลา พันห่อด้วยราชา ราชาก็เหม็นคราวปายุทธคะคุ้ง นี่เป็นบทกวีที่ผมแต่งไว้นะครับ แถมอีกอย่างจะไม่ถูกเช็คบิล อะไรเลยมีแค่ไม่สามารถเดินออกจากบ้านแบบคนทั่วไปได้เท่านั้นนี่คือความเห็นของคุณ ธนพล คุณธนพล วันนี้มีข่าวนะครับ สำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันคุณธนพล ได้ ได้รับรางวัล สองพันยี่สิบสอง นะครับจากสมาคมผู้จัดพิมพ์นานาชาติ ไอ พี เอ ที่สำนักงานใหญ่อยู่ที่นครเจนีวา นี่ข่าว Voice ที วี ลงข่าวนะครับ สำนักงานใหญ่ที่ให้รางวัลนี้อยู่ที่ สวิตเซอร์แลนด์เจนีวา ในฐานะสำนักพิมพ์ที่ยืนยันในหลักการเสรีภาพในการตีพิมพ์และการส่งเสริมเสรีภาพในการแสดงออก คณะกรรมการเสรีภาพในการตีพิมพ์ของสมาคมผู้จัดพิมพ์นานาชาติได้มีมติเลือกสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกัน จากสำนักพิมพ์ที่ได้เข้ารับการพิจารณาห้าแห่งเพื่อเข้ารับรางวัล สองพันยี่สิบสอง ไอ พี เอ Prix Volunteer เอกสารของสมาคมผู้จัดพิมพ์นานาชาติชี้แจงเหตุผลว่าทำไมถึงให้ กับ ฟ้าเดียวกันที่มีคุณธนพลเป็น บรรณาธิการ เขาบอกว่าคณะกรรมการต่างยอมรับในความกล้าหาญอันเป็นแบบอย่างในการรักษาเสรีภาพในการตีพิมพ์เผยแพร่และส่งเสริมผู้อื่นให้สามารถใช้สิทธิในหลักการเสรีภาพ ในการแสดงออกได้ สมาคมผู้จัดพิมพ์นานาชาติกล่าวถึงประวัติอย่างย่อๆของสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันว่า สำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันถูกก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองห้าสี่ห้า ในกรุงเทพประเทศไทยโดยนายธนพลอิ๋วสกุลที่ผมเอาบทเอาข้อเขียนข้อคิดของเขามาเสนอเนี่ยนะครับ นายธนพลที่ร่วมก่อตั้งกับนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและนายชัยธวัฒน์ตุลาธนอดีตนักกิจกรรมนักศึกษา โดยนับตั้งแต่ปีนั้นเป็นต้นมาสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันก็ได้ตีพิมพ์วารสารวิชาการหนังสือด้านสังคมศาสตร์และมนุษยวิทยาจำนวนมากผ่านมุมมองในความคิดเชิงวิพากษ์วิจารณ์เป็นหลักคริสเตนไอเนนสัน ประธานคณะกรรมการเสรีภาพ ในการตีพิมพ์ของสมาคมผู้จัด พิมพ์นานาชาติกล่าวเพิ่มว่า สำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันเป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของผู้จัดพิมพ์ ที่แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญ ของพวกเขา ด้วยการยืนหยัด ต่อการถูกข่มขู่และเผยแพร่ผลงานที่พวกเขาเชื่อต่อไป สมาคมผู้จัดพิมพ์นานาชาติเปิดเผยว่าตัวแทนของสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันจะเข้ารับรางวัลนี้ นะครับ ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ ผมว่า ผมเห็นด้วยนะครับ และอยากจะให้กำลังใจคุณธนพลและทีมงานฟ้าเดียวกัน นี่ดูสิครับผลงานคุณธนพล ตีพิมพ์เผยแพร่ข่าวสาร อย่างไม่ย่อท้อแล้วก็เจอคดีสารพัดอย่างนี้ก็เป็นคดี ล่าสุดเมื่อ สามสิบ มิถุนายนนะครับคุณธนพลอิ๋วสกุลบก.ฟ้าเดียวกันได้ประกันตัวเจอข้อหาเปิดเผยข้อมูลลับของประเทศ นี่จากหนังสือพิมพ์ประชาชาตินะครับเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนา ก็น่าจะได้นะครับ แล้วก็สำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันเขาก็ เอ่อออกข่าวขอบคุณผู้ที่ ให้รางวัลแก่เขา เราก็ถือว่า ร่วมยินดีด้วยนะครับในความกล้าหาญ ความกล้าหาญเช่นนี้ เรายังต้องการอีกเยอะกับบรรณาธิการหนังสือพิมพ์บรรณาการบรรณาธิการข่าวสารในประเทศไทย เพราะที่ผ่านมานี่มันเหลวเป๋วกันหมดครับสิ่งพิมพ์ในประเทศไทยที่เราเรียกว่าเป็นสื่อสำนักสิ่งพิมพ์ต่างๆบรรณาธิการไม่กล้าที่จะลงข่าวความจริง จริงอยู่ครับคุณธนพลก็ไม่สามารถจะลงข่าวตรงเป้งได้ แต่อย่างน้อยที่สุดก็ลงข่าวที่สื่อสารให้ประชาชนเห็นได้ ว่าของจริงคืออะไรเพราะเดี๋ยวนี้ประชาชนคิดออก นะครับ อย่างทุกวันนี้นี่ พูดมาครึ่งหนึ่งนี่ประชาชนต่ออีกครึ่งหนึ่งได้เองเลย มีข่าวที่น่าสนใจนะครับปิดท้ายรายการวันนี้ เอ่อ คือข่าวจากไอลอ ข่าวควันลมศาลรัฐธรรมนูญ ประเด็นสำคัญที่เป็นประเด็นแห่งคดี ไอลอบอกว่ามีสามเรื่องที่ศาลไม่ยอมวินิจฉัยเลย ไม่พูดถึงด้วย นั่นคือ ไอ้เรื่องแปดปีข้อที่หนึ่ง ไม่ยอมอ้างรายงานการประชุมของกรรมาธิการที่รับรองว่าต้องนับอายุนายกก่อนรัฐธรรมนูญปีหกสิบกรณีของไอ้มีชัยที่มีบันทึก ในการประชุมครั้งที่ห้าร้อยหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ว่ามีการรับรอง การรายงานการประชุมแล้ว ว่า อยู่ได้แค่แปดปีเท่านั้น นะครับ นี่ศาลรัฐธรรมนูญรู้ว่าเป็นจุดอ่อนเอ้ยเป็นจุดอ่อนที่จะช่วยอายุธไม่พูดถึงเลย ประเด็นที่สองไม่อ้างเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญที่จำกัดวาระการดำรงตำแหน่ง ไว้แปดปีเพื่อไม่ให้ผูกขาดอำนาจ สาม ไม่แย้งกรณีปปช.เคยอ้างว่าประยุทธ์เป็นนายกต่อเนื่อง ไม่ต้องเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินรอบสอง ไอ้นี่อีกประเด็นหนึ่งครับเป็นนายก ดันไปอ้างบอกไม่ต้องแจ้งทรัพย์สินเพราะเป็นนายกต่อเนื่อง มันก็ ประจานศาลรัฐธรรมนูญไปในตัวนั่นเอง ศาลรัฐธรรมนูญเลยสามประเด็นนี้ไม่พูดถึง คุณประยุทธ์จะอยู่ถึงเอเปก เพราะว่าเสียต้องการให้ประยุทธ์อยู่ก่อน แค่เอเปก แล้วจะมีการยุบสภาอันนี้ยังเป็นจินตนาการ แต่ประยุทธ์ก็พยายามจะนำเสนอต่อ รัชกาลที่สิบ ที่พระบารมี ในต่างประเทศมัวหมองมาก ผมพูดเรื่องนี้ไปหลายครั้ง นะครับจากคลิปที่ท่านให้ผมที่ให้ท่านดูนี้ ท่านจะเห็นว่า เรื่องราวของ เอเปกที่ผมเคยนำเสนอหลายครั้งแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมื่อครั้ง วันที่ยี่สิบห้า เมษา ปีนี้ หรือครั้งอื่นๆ ผมเคยบอกไว้แล้วว่าระวังนะประยุทธ์ เอเปกจะเหลว ไอ้ที่ไปบอกกับวังว่า จะ เอาผู้นำระดับมหาอำนาจมาร่วมประชุมกันทั้งจีน รัสเซีย และก็ไบเดนอเมริกา วันนี้ไบเดนปฏิเสธแล้วว่าไม่มา ติดงานลูกสาว ที่อเมริกา หนึ่งแล้วนะ จีนไม่ได้ปฏิเสธ แต่วันนี้มีข่าวว่าสีจิ้นผิงหายตัว ยังไม่ปรากฏตัวข่าวที่ปรากฏตัวนั้นไม่รู้ข่าวเก่าหรือเปล่ายังกระพลอกกระแพรกอยู่ มีคนคอมเมนต์มาบอกว่าไบเดนบอกว่าต้องไปแต่งงานหลานโอ้ขอโทษไปแต่งงานหลาน ส่วนสีจิ้นผิงส่วนสีจิ้นผิงยังหายหน้าหายตาไม่รู้อยู่ไหน <laughs> ในจีนยังไม่สงบนะครับเรื่องปัญหาความขัดแย้งภายใน ดังนั้น ข่าวว่าสีจิ้นผิงจะมา ปูตินจะมา ไบเดนจะมาเจอกันตอนนี้ไบเดนหายไปแล้ว นะครับสีจิ้นผิงยังลูกผีลูกคน ปูตินไม่รู้จะมาหรือเปล่านะครับ เรื่องยูเครนยังเป็นโคลนติดล้ออยู่